ครับ วันนี้ร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับเป็นวันศุกร์นะครับคลิปนี้จะพาเดินดูสินค้าทั้งหมดนะครับที่มีในร้านนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าสินค้าค่อนข้างจะเยอะนะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็ กรุณาใจเย็นๆเนาะเพราะว่าช่างจันจะพาเดินดูทุกตัวที่มีในร้านนะครับนี่นะครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับเผื่อ เอฟ ซี นะครับจะเดินเข้ามาจะขับรถเข้ามาดูสินค้าจะได้รู้ว่ามีอะไรที่ตัวเองกำลังต้องการจะเอานะครับก็คลิปนี้ก็จะ จัดเต็มด้วยการพาเดินดูสินค้าว่าณตอนนี้มีอะไรบ้างพรุ่งนี้มาจัดได้เลยนะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปครับร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ ใครมาไม่ถูกก็เข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าจันทร์เซอร์วิสนะครับตามแผนที่มาได้เลยนะครับอย่างตัวนี้ครับจะเป็นล้อใหม่นะครับเป็น เขาเรียกว่างานสี สีดำชานะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นห้ารูร้อยสิบสี่นะครับ เป็นเวลลายใหม่นะครับนะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากครับขอบสิบแปดครับแม็กพร้อมยางกินโตนะครับ ขอบสิบแปดนะครับห้ารูร้อยสี่ใส่พวกรถโตโยต้ารีโวแชมป์สวยเลยครับตัวนี้ รีโวไม่ใช่โตโยต้าวีโก้แชมป์แล้วก็รีโว อะไรนะ ลืมชื่อละ Z Edition ครับพี่น้อง Z Edition ใส่แล้วเสมอซุ้มสวยครับอ่าแล้วก็มาดูขอบสิบห้าครับขอบสิบห้า ขอบสิบห้ารถเก๋งครับ ตัวนี้หนึ่งเก้าห้าห้าสิบห้าครับ นี่ครับตัวนี้นะครับขอบสิบห้า อันนี้ก็ ขอบสิบห้าครับ ตัวนี้ก็เป็นลายใหม่ครับรู้สึกว่าค่อนข้างจะย้อนแสงครับเพราะตอนนี้เป็นช่วงเวลาห้าโมงครึ่งเนาะ พระอาทิตย์เริ่มตกดินครับแล้ววันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยพี่น้องนะครับ ตกเอาไงว่าครึ่งวันได้เลยอะฝนตกนะครับตกแรงมากเป็นไงบ้าง เอฟ ซี ที่บ้านฝนตกไหมเนาะ อันนี้ก็ขอบสิบห้าครับโซนนี้ขอบสิบห้ารถเก๋งนะครับสิบห้าพวกนิสสันมาร์คนะครับมิซูมิลาใส่ได้เลยนะครับอันนี้ก็โตโยต้ายาริสนะครับโตโยต้ายาริสนะครับ เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวเรามาคุยกันทีนึงเนาะ นะใครมาดูที่ร้านเดี๋ยวเราคิดราคาพิเศษให้อยู่แล้วนะครับ ตั้งศูนย์ฟรีถ่วงล้อฟรีบริการและการขายทุกอย่างนะครับ อันนี้คือจะพาดูล้อ ล้อใหม่ครับแนวแบบ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็มีล้อ ที ดี ด้วยครับ ที ดี รถเก๋งครับ ที ดี นะครับ Toyota ที ดี สี่รูร้อยนะครับ แล้วก็เป็นแม็กที อี ก้านตรงครับสี่รูร้อยครับ แล้วก็เป็นแนวรถกระบะ ห้ารูร้อยสิบสี่พวก Toyota Mighty ใส่ได้ครับวีโก้ใส่ได้ครับขอบสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ อ่ะโซนนี้หมดแล้วครับเนี่ยโซนนี้หมดแล้ว ต่อไปก็จะพามาดูล้อมือสองป้ายแดงครับเรียกว่า จะมือสองก็ไม่ใช่แต่ล้อใหม่ก็ไม่ใช่ครับแต่ว่ามันใหม่มากครับอย่างตัวนี้ครับเป็นล้อ Honda ตัวใหม่ครับ นี่ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับอันนี้ เอฟ ซี รู้ไหมครับว่ามันมากับรถ Honda รุ่นไหนครับ อันนี้ล้อ Honda ขอบสิบเจ็ดยาง Bridgestone สองหนึ่งห้าหกศูนย์ สิบเจ็ดครับ นี่ครับ Bridgestone ครับ Bridgestone ครับนี่ อ่ะ เอฟ ซี ครับลองเดาสิครับลายนี้ของรถ Honda รุ่นไหนครับ เดี๋ยวนี้รถมันออกมาเยอะนะครับ Honda แล้วตัวนี้ก็ Honda ครับนี่ครับ เป็นไงครับ ส่วนตัวนี้ก็ Honda ครับ คนละลายกันนะระหว่างลายนี้กับลายนี้ก็คนละลายกันครับเห็นไหม นั่นเงา อันนี้เป็นไงครับ สีเทาดำ แล้วนั่นก็ Honda ครับ เห็นไหมครับ Honda Honda เยอะจริงๆครับพี่น้อง Honda ครับ จากลายนี้แล้วมาเป็น Honda ตัวนี้ครับ นี่ก็ Honda ครับ Honda ครับนี่ก็ Honda ขอบสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ Honda อีกทีครับพี่น้อง Honda อันนี้ก็ Honda ขอบสิบเจ็ดเหมือนกันครับเป็นยาง Bridgestone ด้วยนะ รู้สึกว่า Honda นี่เขาใส่ยางมาดีมากเลยพี่น้อง Honda ออกมาป้ายแดงเป็นยาง Bridgestone เลย โอ้โหมันมันสวยจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ Honda อันนี้ก็ Honda ครับ นี่ก็มิตซูครับมิตซู ตัวนี้เป็นมิตซู Xpander ครับมิตซู Xpander นอกจากมิตซู Xpander แล้วก็จะมีนี่ครับ ล้อฟอร์ดอ่า นี่ครับฟอร์ดตัวใหม่ครับ อันนี้ยาง บี เอฟ นะครับยาง บี เอฟ ยาง บี เอฟ ขอบสิบเจ็ดนะครับขอบสิบเจ็ด เอ๊สิบเจ็ด สิบแปดเนาะเดี๋ยวดู เอฟ ซี ดีๆก่อนสิบเจ็ดครับนี่ครับ สองหกห้าครับพี่น้อง สองหกห้า เจ็ดศูนย์ สิบเจ็ดครับ นอกจากล้อ Honda เสร็จใช่ปะอ่ะ มาดูนี่ต่อครับนี่ นี่ก็ล้อ Mazda ล้อ Mazda มีทั้งล้อ Mazda เล็ก Mazda ใหญ่ครับนี่ Mazda ขอบสิบหกนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นล้อ Mazda ขอบสิบแปดครับ Mazda ขอบสิบแปดสเปคยางครับ สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบแปดครับ แล้วก็มีล้อแคมรี่ด้วยนะ นี่ครับแคมรี่ขอบสิบเจ็ดครับพี่น้อง โตโยต้าแคมรี่ขอบสิบเจ็ดขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นยาง Bridgestone โอ้โห เอฟ ซี ทักมาเยอะเลยครับ มาเลยครับผมมีทุกตัวครับ อ่าแคมรี่ครับยางสองหนึ่งห้า ห้าห้าสิบเจ็ดครับ ยาง Bridgestone ด้วยนะนนนะครับสวยๆเลยครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับเป็นล้อโตโยต้ายาริสนะครับโตโยต้ายาริสนะครับ โตโยต้ายาริสนี่ก็นี่ก็ Honda มาอยู่ที่นี่ Honda มีประมาณ ห้าหก ชุดนะครับ Honda มีโตโยต้ายาริสแล้วก็มี ซูซูกิครับซูซูกินะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับช่างจันจะพาดูล้อรถเก๋งล้อรถกระบะล้อรถกระบะตัวเตี้ยตัวสูงตัวเล็กตัวใหญ่พาดูให้หมดในคลิปนี้นะครับอาจจะนานนิดนึงนะครับ เอฟ ซี นะ นี่ก็ล้อ Honda ครับ Honda ขอบสิบห้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ Honda ขอบสิบห้าครับ นี่ก็ Honda กระทะเหล็กนะครับนี่ กระทะเหล็กนะครับ Honda ขอบสิบห้า แล้วก็มี Honda หน้าเงาด้วยนะ นี่ครับ Honda หน้าเงาครับใครที่ชอบแบบเงาเงาวิ่งวิ่งสวยๆก็จัดไปครับพี่น้องนะครับ Honda หน้าเงา นอกจากล้อ Honda แล้วก็จะมาดูทางนี้ครับ เอฟ ซี ครับ มาดูแนวแบบ โหดๆหน่อยครับยางฮันกุ๊ก เอ ที สอง ครับ ตัวนี้ก็เป็นยางฮันกุ๊กแม็กพร้อมยางนะครับ บอกเลยว่าสวยมากครับ อันนี้ก็ลุยๆครับตัวนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับเป็น ของ เลนโซ่ครับตัวนี้ นี่ครับดูเงี้ยเลนโซ่ครับนี่เลนโซ่ อันนี้เลนโซ่แท้ครับเลนโซ่แท้ นะครับเป็นเลนโซ่แท้นะครับ แล้วก็จะมีลายดอกไม้ขอบสิบหกรัดด้วยยางฮันกุ๊กนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับอืออันนี้ขอบสิบห้านะครับพี่น้อง นี่ครับ ขอบสิบห้าครับหยอดแดงครับ เมื่อก่อนเจอแต่ขอบสิบแปดหยอดแดงเนาะ วันนี้มาเจอขอบสิบห้าหยอดแดงแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอนด้าครับฮอนด้าขอบสิบหกครับ อันนี้ก็ขอบสิบห้าครับขอบสิบห้า อันนั้นก็ขอบสิบหกรัดด้วยยางฮันกุ๊กนะครับอันนี้ก็ลายดอกไม้ครับ อันนี้ก็สี สีน้ำตาลไหมครับนี่ก็ อ่าทีอีก้านตรงครับ แล้วก็หยดน้ำครับหยดน้ำจะมีสองแบบครับมีขอบดำกับขอบขาวนะครับรัดด้วยยาง ดิเซนติครับดิเซนตินะครับ แล้วก็ Honda ลายนี้ก็หายากครับพี่น้อง Honda นะครับ นี่เลยครับขอบสิบหกครับ อันนี้ก็หยดน้ำสิบหก อันนี้ก็เป็นทีอีก้านตรงขอบสิบหกนะครับ ส่วนชุดนี้ครับเป็นแม็กคอสมิกนะครับคอสมิก นะครับ ใส่แม็กใส่ยางใส่โช้คทำช่วงล่างเช็คศูนย์นะครับ นะ แล้วก็มี ล้อโตโยต้าตัวนี้ครับโตโยต้า ใส่แคมรี่ได้ครับตัวนี้ใส่แคมรี่ก็ได้ใส่วีโก้ก็ได้ใส่รีโวก็ได้ใส่ Z Edition ก็ได้ครับเพราะว่าแม็กตัวนี้มันเป็นแม็ก ออฟลึกนะครับใส่แล้วไม่ล้นซุ้มนะครับมุดซุ้มตัวนี้ รัดด้วยยางขอบสิบแปดนะครับเป็นแม็กห้ารูนะครับ แล้วก็มาดูล้อเดิมติดรถทีนี้ครับพี่น้อง ล้อเดิมติดล้อจะมีนี่ครับ เป็นล้อแม็กของ Isuzu Mu X ตัว อะไรนะตัว Iconic ปะ ตัวนี้นะครับ ส่วนโซนนั้นจะเป็นพวก ที อาร์ ดี ครับเดี๋ยวพาไปดูครับตระกูล ที อาร์ ดี ล้อ วี ไอ พี ครับ อ่าของ เอ็ม พี สามร้อย มีไหมมีนะครับมีมีมีเดี๋ยวพาไปดูครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นล้อ MU-X ขอบสิบแปดนะครับ อันนี้ก็เป็น MU-X อันนี้ก็เป็น MU-X นะครับส่วนตัวนี้เป็นรถกระบะครับ กระบะ ตัวนี้ก็เป็นกระบะนะครับเป็นขอบสิบแปดครับพี่น้องเอาแต่ยางแล้วก็ขายนะ เอาแต่ยางแล้วก็ขายครับ นี่ก็ขอบสิบแปดครับ นี่ก็ขอบสิบแปดสิบแปดเยอะเลยตัวนี้โซนนี้ขอบสิบแปดเกือบทั้งหมดนะครับก็จะมีขอบยี่สิบอยู่สามชุดนะครับยี่สิบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขอบยี่สิบ ขอบยี่สิบ ขอบยี่สิบนะครับเป็นขอบยี่สิบของ Isuzu D-Max อ่าไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็น Isuzu MU-X นะครับเป็น MU-X ขอบยี่สิบนะครับ MU-X ขอบยี่สิบนะครับ บอกเลยว่า ของเรามีเกือบทุกลายนะครับ อันนี้ก็ขอบยี่สิบเหมือนกันครับยี่สิบอันนี้ก็เป็นยี่สิบ Ford Everest ครับยี่สิบนะครับ ตัวนี้เป็นขอบยี่สิบสี อ่าเขาเรียกว่าเทาหน้าเงานะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เทาหน้าเงาครับเห็นไหมครับ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่นะครับมีอยู่สี่ชุดนะครับ นอกจากตัวนี้แล้วก็จะมาเจอ ทางนี้ครับมาเจอทางนี้ครับ อันนี้ก็เป็นล้อโตโยต้ารุ่นใหม่ครับโตโยต้ารุ่นใหม่ นะครับตัวที่กำลังจะมาแทน Revo Z Edition นะครับตัวนี้ <coughs> เพิ่งมาใหม่นะครับ อันนี้ช่างก็ล้ออะไรเลยขอดูหน่อยเร็ว อ๋อนี่สัน เอ็ม พี สามร้อยเดี๋ยวพาไปดูครับ เอฟ ซี นะ ไป นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นล้อ Honda ครับ Honda นะครับ ล้อ Honda ขอบสิบแปดนะครับตัวนี้หายากนะครับ Honda Honda หน้าเงาครับขอบสิบแปด ตัวนี้เป็นแม็กห้ารูครับเป็นแม็กห้ารูร้อยสิบสี่นะครับ ส่วนพวกนี้จะเป็นพวกล้อมิตซูไททันนะครับไททันหน้าหล่อนะครับไททันนะครับนี่คือล้อไททัน ส่วนอันนี้ก็เป็นล้ออิซูซุบลูพาวเวอร์ครับขอบสิบหก รัดด้วยยางสองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ สิบหกนะครับ มิตซูไททันมีหลายชุดนะ แล้วก็จะมีนู่นครับมีล้ออิซูซุลายก้านกล้วยสีดำนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ล้อโตโยต้าล็อกโคสีดำลายเก่าครับล็อกโคนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับเริ่มมาแล้วนะครับ ของหายากครับตัวนี้เป็นของ Ford Ranger นะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ครับ เออไม่ใช่ ตัวนี้เรียกว่า Wildtrak ตัวนี้ Wildtrak นะครับตัวนี้ Wildtrak ขอบสิบแปดนะครับ นะแล้วก็ตัวนี้เป็นมิตซูครับมิตซูดำหน้าเงาครับ ตัวนี้มันเป็นลายอะไรครับพี่น้อง ใครบ้างเอ่ยที่ใช้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ล้อรีโวครับล้อรีโวนะครับ นี่ครับล้อรีโว อันนี้เป็นรีโวขอบสิบแปดครับ ส่วนชุดนี้ก็เป็นล้อ Fortuner ขอบสิบแปดครับพี่น้องขอบสิบแปดล้อ Fortuner ครับ อันนี้ก็เป็น Fortuner ครับ Fortuner ตัวนี้ก็เป็น Fortuner ครับ ตัวนี้ก็เป็น จี อาร์ Sport เนาะ ครับตัวนี้ครับ เป็นขอบสิบแปดครับลายนี้
หลบเขาหน่อยสิ
อ่าตัวนี้มันมีอยู่สองชุดขายไปแล้วหนึ่งชุดเหลือชุดเดียวนะครับวันเสาร์อาทิตย์มาได้เลยครับมาจัดไปเลยครับตัวนี้ อันนี้ก็ สวยครับตัวนี้ ครับแล้วก็มีล้อ ที อาร์ ดี ครับ ล้อ ที อาร์ ดี ครับ
เดี๋ยวไปไหนเนี่ย
อ่าล้อนิสสันมีกี่ชุดเนาะตอนนี้ ตอนนี้นิสสันตัวนี้เหลือสองชุดนะครับพี่น้องเหลือสองชุดนะครับ ล้อนิสสันมีอยู่สองชุดนะ อันนี้ก็จะเป็นล้อ Revo Z Edition ขอบสิบหกครับมีทั้งยาง Bridgestone และก็ Dunlop อันนี้เป็นล้อ Z Edition Bridgestone ตัวนี้ก็ Z Edition Dunlop นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นล้อ Isuzu ขอบสิบเจ็ดนะครับ สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดครับตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ โอ้โหสวยมากครับพี่น้อง ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้อะไรสวยกว่าครับพี่น้อง
แมวเดียวก่อนนะแม่
สวยคนละแบบ ตัวนั้นได้ตัวดัสสีขาวครับ เอ ที ครับ เขายิ่งทำยิ่งสวยเลยล้อแม็กนี่ยิ่งทำยิ่งสวยครับ เห็นแล้วอยากได้เนาะ งามคักงามหลายพี่น้องเลย อ้าวนี่อีกชุดหนึ่งครับนี่ชุดหนึ่ง มาจากไหนเนาะเนี่ย อันนี้อีกชุดหนึ่งครับ ขอบสิบแปดครับ ว้าวว้าวว้าว ข้างหลังอีก งามๆเลยแล้วก็นี่อีก แล้วก็ ที อาร์ ดี อีกครับ ที อาร์ ดี สิบเจ็ดครับ ที อาร์ ดี ขอบสิบเจ็ดครับ ที อาร์ ดี ขอบสิบเจ็ด แล้วก็มีมัดด้าครับมัดด้า มัดด้าขอบสิบแปดครับมัดด้าขอบสิบแปดตัวนี้เป็นมัดด้าขอบสิบแปดนะครับ หลายคนไม่เคยเห็นลายนี้นะครับ อันนี้ก็ฝนตกน้ำขังเลยครับพี่น้อง อ่าแล้วก็นี่ครับ ที อาร์ ดี อ่าแล้วก็มาเป็นโตโยต้าล็อกโคครับล็อกโค ตัวนี้ล็อกโคนะครับอันนี้สติกเกอร์แดงครับ แล้วก็โตโยต้านี่เรามีอยู่สองชุดนะ โตโยต้าสิบเจ็ดมีอยู่สองชุดนะครับนี่ อ่าโตโยต้าสิบเจ็ดมีอยู่สองชุดร้านอยู่ที่ปทุมธานีครับถนนเชียงรากนะครับ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ ใครอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก็มาเลยครับผม นะมาตามแผนที่ที่ช่างจันปักหมุดไว้ใน อ่า เฟซบุ๊กเนาะ แล้วก็ตัวดำหน้าเงานี่ก็มีครับนี่ครับดำหน้าเงา ดำหน้าเงาขอบสิบหกครับ อันนี้ก็ดำหน้าเงาขอบสิบหก นะครับแล้วก็ส่วนชุดนี้ก็ดำหน้าเงาขอบสิบหกครับ ครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์ขอบสิบ แปดนะครับ แล้วก็ยางเปอร์เซ็นต์ก็จะมีอยู่โซนนู้นครับพี่น้องโซนนู้นครับยางเปอร์เซ็นต์นะครับ มีประมาณ สองสามร้อยเส้นนะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นล้อ อ่าขอบสิบ แปดนะครับ เจ๊ล้อตัวนี้มันโล่งๆไม่เอามาใส่หน่อยอ่ะ
โอเค ตัวนี้โปรโมชั่นนะคะ เหลือหมื่นสองเร็วออกดัง เหลือกี่ชุดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตอนนี้ล้ออีซูซุขอบสิบหกนะครับ
จากหมื่นสองห้าร้อย
จากราคา ตอนแรกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน จาก หนึ่งหมื่นสี่พัน มาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จาก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหลือแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถ้วนนะครับเอาล้อเก่า turn เพิ่มตังค์ไม่ถึงหมื่นโอ้ พี่น้องเอ๋ย มาเลยครับมันเยอะเยอะมากเยอะมากเนี่ยครับ ลายนี้นะครับลายนี้สีนี้นะครับ ยาง Bridgestone นะยาง Bridgestone สองหนึ่งห้าเจ็ดสี่สิบหกยาง Bridgestone แรกๆขายอยู่ที่ หมื่นสี่พัน ทั้งแม็กทั้งยางสี่วงเลย หมื่นสี่พัน จากนั้นมาทั้งแม็กทั้งยางเลยจาก หมื่นสี่พัน มาเหลืออยู่ที่ หมื่นสองพันห้าร้อย ณวันนี้ครับจาก หมื่นสองพันห้าร้อย เหลืออยู่ที่ หมื่นสองพัน ถ้วนเป็นไงครับน้ำมันแพงของแพงเงินทองหายากแต่ช่างจันขายของถูกลงนะครับ ของที่อื่นแพงขึ้นแพงขึ้นช่างจันก็ขายถูกลงถูกลงเพื่อจะได้ให้ เอฟ ซี มีกำลังซื้อนะครับเงินทองมันหายากจริงๆครับ ชั่วโมงนี้ใครคิดว่าง่ายลองดูสิครับยากจริงๆหาเงินยากมากนะครับ ขนาดช่างจันไป ดูข้างนอกมาก็โหแต่ละที่ครับเงียบมากเลยครับ นี่ครับขอบสิบเจ็ดเดี๋ยวช่างจันจัดโปรให้อีกทีนึงครับขอบสิบเจ็ดตัวนี้น่าจะประมาณ แปดสิบชุดได้นะพี่น้อง นี่ขอบสิบเจ็ด สิบเจ็ด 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 สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็ขอบสิบเจ็ดนะครับแถวนี้นี่ครับทั้งหมดนี้เลยครับ อันนี้ก็ขอบสิบเจ็ดครับ ขอบสิบเจ็ดหมดเลยครับตรงนี้ แล้วก็แล้วก็โซนนี้ครับกองนี้ครับ กองนี้ก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับนี่ครับสิบเจ็ด นี่ครับสิบเจ็ดนะครับอีซูซุ นี่ดูยางเขาครับเนี่ย นี่ก็สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดหมดเลยทางนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็สิบเจ็ดครับพี่น้องนี่ก็สิบเจ็ด ขอบสิบเจ็ดหมดเลยครับ นี่ก็สิบเจ็ดที่หงายท้องอยู่เนี่ยอันนี้ก็สิบเจ็ด นี่ก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดไปถึงนู้นเลยพี่น้องสิบเจ็ด สิบเจ็ด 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 ขอบสิบเจ็ดตอนนั้นเลยแล้วก็ทางโน้นก็สิบเจ็ดอีก แล้วก็ด้านหลังผมนี่ครับนี่ ด้านหลังนี่ก็ขอบสิบเจ็ดทั้งนั้นเลยเนี่ยขอบสิบเจ็ดหมดเลยเนี่ย เยอะมากครับขอบสิบเจ็ด เดี๋ยวผม ลดราคาให้อีกทีนึงครับอ่าใครมาพรุ่งนี้ก็ลดราคาไปเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปขอเปิดดูราคาต้นทุนก่อนว่ามันมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะดั้มราคาให้ มันเยอะ ต้องต้องระบายออกไป ต้องรีบระบายออกไปครับไม่งั้นมันจมอยู่ที่นี่ครับ นี่ครับสิบเจ็ดทั้งนั้นเลยครับเนี่ยสิบเจ็ด นี่ก็สิบเจ็ด นี่ก็สิบเจ็ดอันนี้ก็สิบเจ็ดนี่ก็สิบเจ็ดอันนี้ก็สิบเจ็ด นู้นก็สิบเจ็ด เยอะมากครับแล้วก็ฝั่งนู้นนู่นครับผม ไอ้นู้นก็สิบเจ็ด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 หมดเลยข้างหลังนู้นครับ บอกเลยว่าล้อขอบสิบเจ็ดของเราเยอะมากครับสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดใส่ได้กับบิด ใส่ได้กับอ่า ดีแม็กใส่ได้กับ รถ อะไรนะวีโก้ก็ใส่ได้นะแต่ว่าได้แต่ยางนะครับแม็กใส่ไม่ได้นะครับต้องกลึงเอา
เหลืออยู่สี่ชุดห้าชุด
ก็พรุ่งนี้ F เอฟ ซี เนาะพรุ่งนี้ เอฟ ซี ถ้ามาเอาก็มาเอาชุดนี้ราคาพิเศษเนาะ
ห้าชุดสุดท้ายเธอล็อกเก่าเพิ่มหมื่นสอง
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นล้อป้ายแดงที่วิ่งมาแล้วนะพี่น้อง
ไม่ใช่
นี่นี่อย่างนี้ล้อป้ายแดงที่วิ่งมาแล้วถ้าล้อตัวนี้ก็จะสวยหน่อย
นู่นนู่นนู่นเพิ่มหมื่นสองหรือ
นี่ครับวิธีดูครับ มันจะมีตุ่มดอกยางอยู่ครับป้ายแดงนะครับ ถ้าเป็นป้ายแดงจะมีตุ่มลางๆครับมันก็คือวิ่งแหละวิ่งไม่เยอะวิ่งแค่ในสนามเขาเนาะ นะครับเอายังไงว่าตัวนี้มันมีตุ่มตัวนี้ไม่มีตุ่ม ตัวนี้ก็อยู่ที่หมื่นสองห้าร้อย ส่วนตัวนี้ก็ลดไปเลยพันห้าเนี่ย ไม่เป็นไรครับมาดูที่หน้างานครับ นะครับแล้วก็ นอกจากพวกอิซูซุแล้วเราก็มี ตระกูลล้อฟอร์ดเนาะ ล้อฟอร์ดเราก็มีนะครับพี่น้องเยอะมากครับ ช่างอาทิตย์
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีวันนี้พา เอฟ ซี มาดูแบบ จุใจเลย
วันนี้
ตอนนี้ เอฟ ซี เข้ามาดูแล้วประมาณ สี่พันห้าร้อย คน
สี่พันห้าร้อยคนมาดูน้ำน้ำจืดน้ำแฉะ
น้ำจืดน้ำแฉะ
มื้อนี้เย็นเย็นครับฝนตก
ครับ
เออมีแห้งเนี่ย
เอฟ ซี ว่าฝนตกอยู่ไสวะท่าน
ตกอยู่ปทุมนี่ครับราชจันทร์ตกอยู่สองรอบครับ
ตกอยู่สองรอบนะครับ
นักนักนักเติบอยู่ครับเพราะใดอยู่เขาเย็นอยู่เขาเย็นชุ่มชุ่มชื้น
น้ำน้ำโหงบ่
ห้องพอจ้อแจ๊ครับมันมันเพิ่งตกมันเพิ่งตก
<laughs> ครับ
ครับผม
การลานอยู่ปทุมธานีเนาะ
ครับผมอยู่เชียงรากครับผม
ถนนเชียงรากครับผู้ใดมาบ่เสือกะตั้ง จี พี เอส มาตามแผนที่ใน นี่แหละที่ทางจันบอกไป
ครับผม
นะครับเมื่อกี้กับพัส เอฟ ซี
เบิ้งแม็กเบิ้งอย่าง
ยางเบิงเบิงเบิดแล้ว
เบิ้งเบิ้งอย่างเนาะ
ครับ
อ่าทั้งมีทั้งแม็กประกอบไม้มีทั้งอ่าแฟชั่นขอบสิบห้า
มีให้ เอฟ ซีได้เลือก
ขอบสิบหก
แม่นครับ
ออฟโรด
แม่นครับ
แล้วก็มีแม็กอ่าติดรถนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมมื่นกับมาได้ครับมื่นวันเสาร์วันอาทิตย์ ร้านเปิดปกติ
ถูกต้องครับ
ใช่
มืออื่นนี่เขาลองราคาได้ประมาณแปดสิบคัน เอฟ ซี มาโหลดบ่
แปดสิบคันรับได้ครับ
เอฟ ซี บ่ลงบอกว่าแล่นผ่านมาเห็นรถจอดอยู่หน้าร้านสิบกว่าคันก็เลยบ่กล้าเขาไอ้สิบกว่าคันเนี่ยมันแค่จิบจิบ
ป้า ครับ
สิบกว่าคันนี่เห็นแป๊บเดียวกันแล้ว
ครับ
แม่นบ่
ลูกค้าไปธุระครับเห็นรถ บ่มีครับว่ารถจอดหน่อยแล้วแวะเขามาเลยผมจะไปธุระก่อนนี่เนี่ยผมเห็นลูกค้ามันน้อยก็เลยแวะเข้ามาก่อน
แม่น
ได้โอกาสของผมเขาบอก
เขามาปุ๊บเห็นปั๊บเลย
ผมจ้องมานานแล้วเขาบอกใช่ครับบางคนบอกเลือกยางเสร็จเอาเขาขึ้นตรงไหนอ๋อเข้าเลยเข้าเลยแต่มันเร็วครับ
แม่น จังมื้อนี้กันเร็ว
แล้ว เร็วครับมื้อนี้ก็
ป่านนี้มื้ออื่นนี่เป็นมื้อ อ่าพิเศษคือวันเสาร์ที่เป็นวันที่ เอฟ ซี หยุดและก็เป็นวันที่ช่างจานเอาคนทุกคนที่อยู่ในร้านทำงานทุกคน
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือง่ายว่าช่างเราแล้วก็ทีมงานเราทั้งหมดสามสิบคนวันพรุ่งนี้ไม่มีใครหยุด
ครับ
สามสิบคนรถ หกสิบคัน
ก็ทีละคน
เฉลี่ย คนละสองคัน
ใช่คนละสองคันแป๊บเดียว
ถ้าเกิดว่าคนละสามคันล่ะ
คนละสามคันว่าเอ่อ
สามสามเก้า
แป๊บแป๊บแป๊บเดียว
อ่าถ้าเกิดว่าเฉลี่ยคนละสามคันก็คือหกสิบคนสามสิบคนเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคนละสามคันก็ตกที่
เก้าสิบ
เก้าสิบคันใช่ไหม
ก็แป๊บแป๊บแป๊บเดียว
นะ
ถ้าคนละคันก็แป๊บเดียว
ครับ
คนละสองคันก็แป๊บแป๊บเดียว
เพราะว่าตอนนี้ทีมงานเราก็เยอะช่างตั้งศูนย์เราก็เยอะวันพรุ่งนี้ช่างตั้งศูนย์เราประมาณห้าคน
มัน ห้าคนเพราะต้องอมารองรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาครับบริการบางทีมัน
ใช่
อ่าเราด้วยความที่ตั้งศูนย์รถมัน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  อ่าเขาเรียกประดีประดังเขาบ้าง
ครับ
แล้วตั้งศูนย์มันไม่ใช่ว่าขึ้นขึ้นเสร็จปั๊บแล้วลงเลยมันไม่ได้บางคัน
ถูกต้อง
เขาเรียกว่าเป็นอ่างานละเอียดที่สุดคืองานตั้งศูนย์
งานตั้งศูนย์นะครับช่างที่เก่งๆเลยหนึ่ง ช่างลิน
ใช่
ช่างเสิร์ช
ใช่ครับ
แล้วก็ช่างวัด
ช่างวัดอ้วน
แล้วก็ช่างช่างอาร์มแล้วก็ช่างจันห้าคน
ช่างงาม ช่างจันห้าคน
แล้วก็พี่ชายผมเป็นคนหนึ่งเป็นคนที่หก
อ่าวิวัฒน์
หกคนนี้คือระดับ บิ๊กระดับ
ปรมาจารย์
เขาเรียกว่าฝีมือขั้นเทพแล้ว
ครับผม
หกคนนี้คือระดับขั้นเทพ
ครับ
ทีนี้ เอฟ ซี มาไม่ต้องห่วงว่า
จะ
มาแล้วจะรอนานเรื่องการตั้งศูนย์
เราพยายามเปลี่ยนแปลงให้เป็นให้สิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นให้ได้
ใช่ ครับ แล้ว
ตัวไหนผิดพลาดเราก็พยายามปรับปรุงให้ให้มันดีขึ้น
แล้วก็ช่างเปลี่ยนยางเราก็เก่งนะ
ใช่ครับ
ช่างเปลี่ยนยางรถเข้ามาปุ๊บถอดยางใส่ยางไม่ว่าจะเป็นช่างหนึ่งหรือช่างข้างกับช่างผู้ช่วย
ใช่ครับ
สุดยอด
มันจะมีมีมีทีมทีมทีมของเขา
มีมีเป็นทีมทีมเวิร์ก
เขาเรียกคู่ขาก็คือรู้ใจกันคือมองปั๊บมันมันมันช่วยกันได้
ครับ ใช่เข้างานคู่ขากันมันก็จบไว
ใช่ครับ
ทีนี้พอมาเจองานช่วงล่างทีนี้ <coughs> งานช่วงล่างเราหลายคนนะ
หลายคน
หนึ่งละก็คือช่างเป่า
ช่างเปาช่าง
สองช่างโจ
ช่างโจ
แล้วก็
ช่าง
ช่างก้อ
ช่างก็ช่างวี
ช่างวี แล้วก็ช่างเบียร์
ช่างยา
ช่างช่างเล่
ครับหลายคน
แล้วก็ช่าง อ่าช่างเก่ง
ช่างเก่ง
อ่าแล้วก็
จริงๆแล้วช่างหำก็คือช่างช่วงล่างเก่านะ
ช่วงล่าง
แต่ด้วยความที่มาช่วยใช่
แล้วก็ช่างไล่อีกโอ้เยอะนะช่างช่วงล่างเราเยอะ
เยอะเยอะแล้วก็ ช่างหนึ่ง
หนึ่งก็ช่วยได้งานช่วงล่าง
อ่าช่างคิวก็ช่างช่วยได้
ใช่
ทุกคนคือ
นี่แหละครับคือทีมงานเรามัน
เราดึงเราดึงได้
ทีมงานเรามัน
ถ้าไม่ได้ก็ช่างช่วงล่างจะไปถอดยางเลย
ทีมงานเราเป็นทีมใหญ่แต่เป็นทีมใหญ่ที่มีคุณภาพ
ใช่ ครับผม
เอฟ ซี บอกว่าเป็นไปได้เหรอมาที่นี่แล้ว ห้าสิบหกสิบคันเขาทำได้ต่อวัน
แปดสิบผ่านมาแล้ว
แปดสิบเรายังทำมาแล้ว เอฟ ซีครับ
ทั้งช่วงล่างทั้งยางทั้งโช้คทั้งอะไรทุกอย่าง คือเราเช็คให้หมด
ครับ
นะครับแต่ถ้า เอฟ ซี บางท่านท่านโทรมาว่าวันเขาว่างเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เขาบอกว่ามาทำพวกลูกปืนได้ไหมมาฮะมาได้ครับแต่มาเช้าๆหน่อย
ครับ ครับ
เพราะว่างานลูกปืนบางทีมันมันถ้าเลือกมาแล้วบางทีมันยาวกว่าที่เราคิดนะเดี๋ยวมันจะช้า
ครับ แม่นแล้ว
ให้มาแต่เช้าๆมันจะได้กลับพร้อมกันกับช่าง
ถ้างานช่วงล่างให้มาเช้า
ใช่มันจะได้
ถ้า ถ้ามาเปลี่ยนยางมาเมื่อไหร่ก็ได้
ช่วงแรก ใช่
มาเปลี่ยนยางก็คือมาถึงก็ได้ทำเลย
ครับผม
เพราะว่าเราจะเอาพื้นที่ไว้เปลี่ยนยางประมาณสี่จุด
ใช่ครับ
อ่าสี่ถึงห้าจุด
ครับผม
ที่เหลือก็เป็นช่วงล่างไป
ครับผม
นะครับเพราะว่างานช่วงล่างมันก็ทำช้า
ครับ
งานยางเป็นงานเร็ว แต่บางทีเป็นยางเสร็จปุ๊บเอาไปตั้งศูนย์ตั้งไม่จบตั้งไม่ได้เนื่องจากว่าลูกหมากมันหลวมก็เอารถลงมาทำช่วงล่างต่อ
รถกลับมาก่อนอ่า
แล้วรถคันนั้นจะได้
มันจะได้พิเศษก็คือตั้งศูนย์เขาตั้งศูนย์มาแล้วแต่เขามาทำใหม่เขาจะได้ศูนย์เดิม
เร็วนิดนึงเพราะว่า ใช่ ได้ทำต่อ
ใช่บางท่านจะบอกเอ๊ะคันนี้เพิ่งลงทำไมได้ขึ้นก่อนคือเขาขึ้นไปตั้งศูนย์แล้วมันไม่ผ่านต้องมาแก้ไขแต่ศูนย์เขายังเขาจ่ายตังค์ไปแล้ว
ใช่ครับ
ศูนย์เขาก็ยังอยู่อยู่คุณภาพเดิมแล้วก็กลับมา ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง
ครับ
รีเขาเรียกว่า recheck
ถูกต้องครับ
ครับผมเพราะบางทีการเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางเราก็เช็คช่วงล่างให้หมดอะโช้คเช็คทุกอย่างยางเราเช็คให้หมดแต่เพื่อนมันรอดสายตา
ครับ เช็ค เช็คช่วงล่างแล้วอ่าช่วงบนไม่ได้เช็คเหรอ ได้ช่วงบน
ช่วง ช่วงบนก็เช็คเช็คดีอยู่เช็คดีอยู่กำลังยังดีอยู่ สู้ได้ทุกคนอ่าโอเคครับถ้ายังไง
<laughs> ครับครับ แต่เอฟ ซี เอฟ ซี ถ้าเกิดว่ามาแล้วนะบอกเลยว่า ถ้าจะมาดูแม็กดูยางก็มาติดต่อช่างอาทิตย์เนาะ
ช่างที่ได้ครับปรึกษาปรึกษาหารือกันได้
นะครับ ถ้าเกิดว่าจะ ปรึกษาเรื่องปัญหาแล้วก็ปรึกษาช่างจันได้ครับ
ช่างจันได้ครับ
พรุ่งนี้ช่างจันไม่ไปไหน
ครับ
อยู่ที่ร้านทั้งวัน
ครับผม
วันเสาร์อาทิตย์ช่างจันอยู่ร้านทั้งวัน
ครับ
บางทีมีงานข้างนอกว่าช่างจันมาช่วยดูงานข้างนอกหน่อยได้ไหมช่างจันไม่ไปนะ
เอา ครับ
ช่างจันจะอยู่ที่ร้านรอ เอฟ ซี พรุ่งนี้รอทั้งวันเลย
ครับผม
นะครับ
ช่างอาทิตย์ก็จะอยู่ครับ
ช่างจัน อยู่ทั้งวัน
ครับผมจะอยู่วัน
เสาร์อาทิตย์
นี่นี่อยู่วันจันทร์ใช่ไหมผมก็อยู่วันอาทิตย์
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกัน
<laughs> อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันครับ
นะครับ เราอยู่เป็นเป็นแบบเป็นทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์คครับผม
นะครับทีมเวิร์กนะครับ
ถ้าวันไหนที่มันทีมงานไม่พร้อมเราก็ ไปเรียกพี่เทวดามาช่วย
ใช่ช่างแม็กมาช่วย
พอพี่อ่าช่างแม็ก
เฮ้ยช่างแม็กมาอยู่แล้วพรุ่งนี้
เสาร์อาทิตย์นะ
มา
มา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 เพราะว่า
มาช่วยครับ
อ่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่จะไปหาเกี่ยวกับเรื่องอ่ายางพวกมาเปอร์เซ็นต์
ยางเบอร์สองยางเปอร์เซ็นต์
ใช
ก็คือ
่
เอฟ ซี เรามีอยู่สองเกรดสามเกรด
ครับผม
ก็ถ้าคือกำลังน้อยแต่ว่า
ต้องการ
รถไม่ค่อยได้วิ่ง ก็ใส่ยางเปอร์เซ็นต์ไป
ครับ ครับผม
ถ้ารถใช้งานหนักวิ่งทางไกลก็เป็นยางป้ายแดง
ยางใหม่ป้ายแดง
ยางใหม่นะครับ
ครับผมหรือแม็กใหม่แม็กอะไรแล้วแต่ความพอใจ
ครับ
ช่วงล่างโช้คเราก็เปลี่ยนให้นะ
ถูกต้องครับ
ท่านยังไม่เปลี่ยนมาปรึกษาก่อน
ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรมาปรึกษา
เราพร้อม เราพร้อมให้คำบริการไอ้คำแนะนำ
ครับ บางคนมาตั้งศูนย์อย่างเดียวเช็คช่วงล่างด้วยก็ได้
ใช่ใช่
นะครับบางคนมาตั้งศูนย์ ในระหว่างรอตั้งศูนย์นะก็เดินดูยางเดินดูแม็ก
เข้ามาถามอ่ามาถามดูใช่
ว่าแม็กตัวไหนที่มันเข้ากับรถเรา
เหมาะกับเราใช่
อ่าวันไหนพร้อมก็ค่อยมาใส่
ใช่
วันนี้มาดูมาเที่ยวก่อนนะครับ
อือถ้าแม็กสวยยางสวยใส่แล้วมันจะทำให้เรา
หล่อขึ้น
ดูดีมีอันจะกินขึ้นมาทันที
เยี่ยมเลยครับ
มันหล่อ <laughs> โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับ
เจอกันพรุ่งนี้และวันอาทิตย์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณ เอฟซี
ครับ
ครับ